กับน้องริวใช่ไหมคะ ก็สนิทกับน้อง
ยังไงคะสนิทยังไงคะ
น้องแบบไหน
น้องแบบไหน
เออ
น้องแบบลูกเล็กเด็กแดง
เอาละเอาละ
ลูกเล็กเด็กแดง
รู้แล้วไงเอาละก่อนไง
ใช่ เพราะว่า น้องเขาดูตัวสูงแต่จริงๆแล้วอ่ะเราห่างกันประมาณ10 ปีได้ค่ะ
เขาจีบไหมคะ
ใช่ ไม่ได้จีบ ไม่ได้จีบเลยค่ะ เป็นพี่น้องกันจริงๆค่ะ ก็มีค่ะ เขาก็บอกว่า เออ ไม่อยากบอกเลยว่าเขาเรียกเต้ยว่าอะไร เขาก็บอกว่าเออเนี่ยขอแบบ ที่เขาลงวิดีโออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยมีข่าวมีอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษนะอะไรเงี้ย แต่พวกเราก็ชิวๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเออเราสนิทกันจริงๆ เราแบบ มีไปนู่นไปนี่ด้วยกันกับทีมด้วยกับทีมมาตาด้วยกับแก๊งที่แบบไปงานด้วยกันด้วย ไม่เกร็งเลยค่ะ ไม่เกร็งเลย เพราะว่าสนิทกับน้องจริงๆแม้ว่าจะอายุห่างกันแต่ว่าน้องเขาก็มีความโต ของเขาอยู่ค่ะ
เออแต่หรือเป็นเพราะว่า เขามีคนคุยอยู่แล้วเต้ยก็เลยไม่กล้าที่จะอัปเดตความสัมพันธ์ขึ้น
เรื่องนี้ขอไม่พูด
เออแต่ว่าเต้ยรู้ใช่ไหม
ไม่พูดไม่พูดเต้ยไม่รู้อะไรเลยใจก็ยังว่างค่ะ
เออ
เปิดรับสมัครไหม
เปิดแหละ
ก็ไม่ได้ปิดค่ะ ก็ไม่ได้ปิด
สวยๆอย่างนี้มันจะไม่มีคนเข้ามาแล้ว
มีบ้างค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
เออ
ก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ
สัญญาไหมว่าวันไหนไม่ว่างจะบอก
สัญญาแน่นอน
ไม่
อยากให้ไม่ว่างแต่ว่าง